ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ใส่ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย บ่ย่านผัว คนโสด หนีผัวมาเที่ยว อันไหนกันแน่ด้วยเนี่ย
พอสงสัยเลยเรื่องหัวหน้าครับ
ฮะ จ้า
ขอเสียงคนบ่มีผัวกะห้องแต่ว่าขอเสียงคนบ่ย่านผัวกะห้องคือเก่า
เออ ยังวะ
สรุปแล้วนี่มันมีผัวหรือบ่มีผัวซะนี่
มีผัวอยู่ห้องบ่มีผล
ย่านแมนอยู่อันนี้
ส้มล่มประยานผัวแต่นี่เขาเอิญ ไม่พัชรีสวัสดีค่ะ สีเดียวไม่พัชรีกับลงแต้มตักพี่น้องสุปูสุก้นสุกำสุไฟบนไหลสายยาวบนหอดหยอดเกี่ยวจังได้เอี่ยวมาอาปอหาแม่ในมือนี้นะคะขอบพระคุณมากๆกราบขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงของพี่ของน้องที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาให้กำลังแรงใจลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยในมือนี้มือนี้เขาไม่ได้มากันแบบเต็มวงเนี่ยคุณโตงมือนี้ใส่เวทีของทีมงานเจ้าภาพหรือว่าทีมงานของผู้จัดของเราหรือว่าเขาเอ่นว่าเป็นเวทีกลางนะคะพี่น้องคะแมนสิบเรแมนเวทีจะของแต่ว่าความหีเขี้ยวกันยังคงหนึ่งอยู่
ครับผม
เยือนหนึ่งเสมอมาเจอหน้าห้างพี่น้องอยู่ไม่รอบนอกตอนนี้คิ้วเงาแห้ง
เที่ยงยาวแต่ว่าไม่ได้ซื้อบัตรเนี่ยครับ
เอาเฮ็ดยังสิเตอ
ยืนเบิ่งซื่อๆนี่นะ
ว้าย
มันเดี๋ยวเห็นเนาะ
ซุ่มขี่ที่มักมวนก็ขนาด เอาแม่นี่หลีตัวนี้แม่คนบักหลายอยู่ข้างนอกแม่
ก็แม่นยี่หลีกันยังมา
กาฟิวกาฟิวบินโดดมาขนาดนั้นเอากางเกงข่อยขึ้นเป็นนี่สี่เนาะ
เป็นไหน
มันคือไปเอาเอาเอาแต่ยิ้มเดี๋ยวมันคือพวกเอาเนี่ย
สแล้วย่ำไปให้สร้างตัดสุดวัดตั้งแต่หมองเอิญ
ตอนไปตัดนั่นมันก็โอเคอยู่
เออ
ตอนไม่ตัดทุกอย่างมันก็คงที
เป็นไหนครับ
บัดที่นี่ข่อยจอยลง
เจ้าจอยลง
แมนมันก็สิคิดว่านี่ข่อยสิน้อยลงใส่ไหนบุ
กับแม่นแล้วเนาะเขาก็ตัดหน่อยลงก็เก่าเนาะ
เออจังไหนอีจังว่าแม่งข่อยสิจอยลงแต่ว่าความไงมันก็ยังอลังการคือเก่าอยู่
โอ้ยจะแม่นโฆษณาให้เว้ย
ว้าข่อยอ่อนซ้อนพี่น้องสุขีที่มักมวน เอาพี่น้องไม่ได้เว้าเล่นอยู่ข้างนอกบักหลาย เลี้ยวเป็น
พอจง พอจงกันไปเรียนปีใหม่
โอ้ยแต่ถ้าซื้อเลขเบิดหลายก็นี่
ปวดขาไปไหนกับทนเอาเนี่ยนั่น
เออเราขาวขวดตั้งแต่ขวดละร้อยกว่าบุญไหม ป้า จะไอ้พ่อซื้อบัตรกันเขามาจะได้ยืนเบื้องข้างนอกวะนี่แม่เอาไม่ได้ว่ากันดอกซุปอยู่ในนี่แหละมิแต่เศรษฐีละมือเนี่ย
ว่าจังสันติ
เออ ซุปอยู่นี่ที่ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีแต่ตาเศรษฐีเพิ่นมีเงินเพิ่นใส่เงินเป็นเอาความสุขคือซื้อความสุขให้ตัวเองเขาเอิญ
เออ
เออซุปอยู่ข้างนอกไอ้มันถูกตายซะ
ว่าจังสันติ
โอ้ยไม่อัดคนสามสี่แสนมันก็บ่ มันก็บ่เต็มนี่เป็นหยังก็เวทพักกะสีเด็กน้อยจอมจอม
พ้นยันพี่น้องเขาหายใจบ่ยิ้ม
เฮ็ดจอมจอมแมันบ่เฮ็ดน้อยๆบัดที่นี่คนมาท่านนี่นี่แน่นเลยบัดที่น่ะ
เนี่ย
แน่นแล้วมันเขาก็สิได้โพสในเฟซบุ๊กว่าอ่ากรุณาขยับสังกะสีหน่อยขยายสังกะสีบ่แล้ว
อันนี้เจ้ากะจังน้อยเจ้าก็สิได้ประกาศขยายคือกันเด้นี่
พี่
เออ
ประกาศขยายแบบไหน
เอาปกติเขาสิแต่ซุมือเขาจะได้ประกาศขยายออกกันบ่
แมน
เมื่อนี้ก็ประกาศด้วยกัน
ประกาศขยายออก
ขยายเขา
ขอเสียงคนมักมวนแนว สุดยอดมากๆแต่ว่าขออนุญาตตกลงกับพี่กับน้องสกอนก่อนที่ใหม่พัชรีจะไปมอบความสุขให้กับทุกคนใหม่พัชรีมีกฎเหล็กสองข้อ
มีกฎพร้อม
แมนกฎข้อที่แรก ใหม่พัชรีจับมือน้ำพี่น้ำน้องสบู่สกอนแต่ว่าพี่น้องอย่าดึงแล้วก็อย่าหยิก พี่น้องเซลฟี่ขึ้นมาอยากถ่ายรูปเซลฟี่ขึ้นมาได้เลยขออนุญาตไม่จับโทรศัพท์ กฎข้อที่สองกฎนี้เป็นกฎเหล็กถ้าเกิดมาบ่อยากมีปัญหาบ่อยากถือฟ้องต้องเฮ็ดตามใหม่พัชรี
โอปาโทษถึงขันที่ฟ้องกันเชี่ยวเรือ
แมนนั่งร่องนี่แหละโตดีเลยกู
เอาอย่าไปเว้าฮอด
เว้าถึงซื่อ
อย่าไปก้าวถึงเต้นน่ะเนาะ
ผู้เพิ่นดีก็ดีมือนั่นก็ดีดีหลายพี่น้องไม่จะพูดดีดี เออทุกมันชัวกับมีอยู่
เอากดมาตั้งไหนกดเหล็กเนี่ย
กฎข้อที่สองของไม้พัชรีนั่นก็คือสำหรับผู้ใดที่กำลังยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปบ่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอ
เอาไทยบ่ได้สิครับ
ถ่ายได้
เอาไทยได้
ถ่ายได้ แต่ว่ากฎข้อนี้ต้องเห็นตามภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอกรุณาใส่ฟิลเตอร์ด้วย
โอ้ยก็ว่ามันอย่าง บ่ได้เตือนเจ้าของบ่งามตัวนี้แหม
ย่านบ่ตรงปก บัดนี้ว่าโอ้ยยังไม่ปัจจุบันก็บ่ตรงปกแต่สูบัดนี้ว่าดิ
เออ
เออโอเคไหมคะ
โอเค
ซุปห้องเอ็นข้อพึ่งกระดังปึ้งซุปห้อง
เพิ่นตั้งใจเบิ่งเจ้าอยู่แหม่
ตั้งใจเบิ่งโพดผู้สาวนั่งร่องแม่
พวกกะมาเถื่อแล
ใจ ผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าหำดำผู้เขาได้ลองสิเด้อ
เพิ่นได้ว่าจังซั่นดอก
เขาได้วางสิที
เจ้าฟังม่วนใด
เพิ่นก็สิลองปกติอยู่ล่ะแต่ว่าข่อยยังคิดว่าปกติ โอเค Are you ready?